ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเบอร์ด้วย
ชื่อทินตี้นะคะ หมายเลข20ค่ะ
หมายเลข31นะคะ ชิโอรินประพัฒน์ธีราวัฒนาชัยสกุลค่ะ
เป็นยังไงตอนแรกเราได้รับ fast track เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกตื่นเต้นมาก มีคนกด fast track ให้หนูแบบว่าจะกด3คน แล้วหนูตื่นเต้นมาก ใช่
แล้วของเราเป็นไงบ้างได้รับคัดเลือกเข้ามา
โอ้ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่า ความเป็นตัวเอง story ฟาร์มแพะมันจะจับใจกรรมการหรือจับใจใครหลาย ๆ คนที่กำลังล้อเป็นมีมอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ
ทั้งสองท่านที่เคยประกวดครั้งที่แล้วมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่าครั้งแรกครับ
ครั้งแรกทั้งคู่เลยค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตทั้งคู่เลยค่ะใช่
ทั้งคู่
แล้วจริงๆคือจับมือกันมาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ใช่เป็นเพื่อนกันด้วยค่ะเพิ่งรู้จักกันในกองใช่
ไม่ ใช่เพิ่งรู้จักตะกี้เลยใช่
ฝากเนื้อฝากตัวกันค่ะ
โอเคเป็นครั้งแรกเลยเอาเป็นไงเราผ่านเข้ามาแล้วก้าวแรกเป็น step แรก มองว่า
อ๋อ
ชีวิต ส่วนตัวโอมองว่าชีวิตของเรามักมีก้าวแรกเสมอแล้วก้าวแรกนั้นมักจะยากเสมอแล้ววันนี้โอก้าวมาสู่ก้าวแรกนั้นได้ก้าวต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นโอเรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาด
ค่ะ อย่างทินก็เหมือนพี่โอเลย ก็คือว่าวันนี้ทินได้ออกจาก comfort zone ตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเป็นอะไรที่ทิน proud มากๆวันนี้
อย่าฝากชื่นชมน้องด้วยแบบน้องแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วน้องแบบเป็นไอดอลให้ใครหลายๆคนใน TikTok แบบ ให้ความรู้เกี่ยวกับการ
ขอบคุณค่ะ
take ฮอร์โมนที่ถูกต้องแบบทำไมทำอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะน่าชื่นชมมาก
พี่โอเช่นกันนะคะฝากด้วยค่ะ
แต่ยังไงตื่นเต้นก็ระวังอย่าลืมนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นลืมตอนจับเลขแล้วก็เดินกลับ
ตะกี้ค่ะ
มีอาจน้องอาจตื่นเต้นบ้าง
เดี๋ยวจะเป็นมีมเดี๋ยวจะเป็นมีมนะ
ตะกี้ตื่นเต้นเกินเออ
อ่ะต่อจากนี้ไปเรามีพี่เลี้ยงไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
เอาไม่มีเหรอฮะอ่ะขอกำลังใจมีใครจะมาสนับสนุนบ้างเลยขอเลยไหม
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนพวกเราสองคนนะคะสามารถติดตามที่ IG chi.ohh หรือว่า TikTok chio chic ได้ค่ะ
ค่ะของคินก็ IGTINTTYNT แล้วก็ underscore นะคะ แล้วก็ TikTok เหมือนทินค่ะ
ฝาก support พวกเราสองคนด้วยนะคะพวกเราเป็นแค่นักศึกษาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีพี่เลี้ยงอยากได้คนที่มา
ใช่
support เหมือนกันใช่
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยว ต้องเตรียมตัวแล้วก็เป็นชุดไทยชุดว่ายน้ำชุดอะไรหลายอย่างอีกแล้วก็เดี๋ยวพอเปิดโหวตก็ขอคะแนนเชียร์ด้วยครับเชิญเลย
ฝากพี่ๆทุกคนที่กำลังดูอยู่นะคะฝากโหวตให้ชิโอและหนู
และ
ทินด้วยใช่
ทินด้วยใช่ค่ะ ฝากพวกเราสองคนด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่นะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ